วันลอยกระทงปีนี้เป็นวันที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าหนึ่งเป็นวันสิบห้าค่ำก็คือเป็นวันทั้งพระจีนแล้วก็พระไทยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเลยค่ะ ในวันนี้ค่ะมิ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้พลังงานของดวงจันทร์ดึงดูดชีวิตที่คุณต้องการนะคะ ทุกคนรู้ดีว่าน้ำขึ้นน้ำลงหรือแม้แต่กระทั่งฮอร์โมนในร่างกายของเราก็มาจากพระจันทร์เหมือนกัน เห็นไหมคะว่าพระจันทร์เนี่ยพลังงานของเขามีผลกระทบต่อเรา ลอยกระทง สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งที่พระจันทร์จะมีพลังงานที่เต็มมาก เป็นจันทร์เต็มดวง โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้พลังงานพระจันทร์ในวันที่ สิบห้า เนี่ยดึงดูดชีวิตที่คุณต้องการ วันนี้ค่ะมิ้นมีเทคนิคซึ่งเป็นเทคนิคระดับโลกเลยนะคะ ที่คนทั่วโลกใช้กัน และมิ้นก็ได้ทำเอกสารมาให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยสามารถเข้าบ้านเขียวแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลย โอเคนะคะ เอาละค่ะ มาถึงเวิร์กช็อปที่มิ้นจะพูดกันเลยนะคะ เวิร์กช็อปนี้เรียกว่าเวิร์กช็อป สิบ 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 ก็คือมิ้นจะแบ่งเอกสารเนี่ยเป็นท่อนบนท่อนกลางท่อนล่าง เห็นไหมคะ ท่อนบนตรงนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมิ้นจะให้ทุกคนเนี่ยขอบคุณในสิ่งที่คุณมี หรือคุณได้รับแล้วในปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่คุณจะได้อะไรอ่ะ คุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวคุณเองมีก่อน ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านรถทุกอย่างครอบครัวความรัก สุขภาพที่ดี คุณเขียนทุกอย่างได้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเขียน สิบ ข้อ โอเคไหมคะ ไล่ลงมาเลยแต่ละอย่างว่าเนี่ยคุณขอบคุณอะไรในชีวิตที่คุณมีอยู่ โอเค มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณให้ ถ้าหากว่าคุณให้คำขอบคุณก่อน คุณจะได้รับสิ่งที่ทำให้คุณได้ขอบคุณเพิ่มเติม โอเคนะคะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เบื้องต้นก็ว่าถ้าคุณให้ของใครบางคนแล้วเขาไม่เคยขอบคุณเลย คุณจะให้เขาอีกไหมคะ โอเคไหมคะ เห็นภาพง่ายๆคือก่อนที่จะได้รับอะไร คุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้ แล้วสิ่งที่ทำให้คุณขอบคุณเนี่ย มันถึงจะขยาย มันถึงจะเพิ่มพูน ข้อที่สองก็คือว่าให้คุณขอบคุณล่วงหน้าในสิ่งที่คุณต้องการจะมี และที่สำคัญเขียนมันในรูปแบบปัจจุบัน อย่างเช่นว่าฉันขอบคุณที่ฉันตอนนี้ได้เงินหนึ่งล้านแล้ว จะไม่ให้เขียนคำว่าฉันขอบคุณที่ฉันจะได้รับเงินไม่เอานะคะ ไม่เอาอยู่ในอนาคตปัจจุบันคือเวลาที่คุณมี power ที่สุดในการเสกสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิต เพราะข้อที่สองเนี่ยให้คุณขอบคุณล่วงหน้าไปเลย ว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้ว สิบ ข้อด้วยกัน เป็นงานเงินบ้าน คู่รัก สุขภาพที่ดีหุ่นที่ดี ไม่มีจำกัดความปรารถนาของคุณว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตขอให้มันเป็นทางที่ดีขึ้น อันนั้นนะได้หมดเลยเขียนในรูปแบบที่ว่าตอนเนี้ยคุณได้มันอยู่ ตอนเนี้ยคุณได้แล้ว คุณรู้สึกยังไง โอเคนะคะ คุณรู้สึกยังไง เขียนมันออกมาเลยในสิ่งที่คุณอยากได้ และข้อที่สามนะคะ เป็นข้อสุดท้ายแต่สำคัญที่สุด ให้คุณเขียนลงมาสิบข้อว่าทำไมคุณถึงคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้ในข้อสอง ข้อนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง เพราะว่าอำนาจในการเสกสร้างอ่ะมันอยู่ที่ตัวคุณเอง ยิ่งคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่ แล้วรู้ว่าเรามีอำนาจมากเท่าไหร่ และเรารู้ว่าทำไมเราถึงคู่ควรกับสิ่งเนี้ย มันจะทำให้การดึงดูดได้ผลและเร็วยิ่งขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงควรได้ โอเคไหมคะ การเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะ เป็นเวิร์กช็อปที่ทำครบเลย ข้อที่หนึ่ง อยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี ถูกไหมคะ สิบข้อนะ ข้อที่สอง รู้สึกถึงอารมณ์ล่วงหน้าว่าคุณน่ะได้สิ่งนั้นมาแล้ว มันรู้สึกยังไง จริงๆแล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่สิ่งของ แต่สิ่งที่เราต้องการคือความรู้สึกของความสบาย ของความสำเร็จ ของความมั่งคั่ง ตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะคะ เราสามารถ train ตัวเอง เราสามารถ train ร่างกายเราให้รู้สึกถึงอารมณ์ เมื่อความปรารถนาของเราเป็นจริงแล้ว มันเป็นยังไง เอาตัวเองไปอยู่กับอารมณ์นั้นบ่อยๆ แล้วก็เขียนมันลงมาในสิบข้อนี้ โอเค ข้อที่สามคือเรากำลังสอนให้เรามีความเชื่อใหม่ๆ สอนให้ความเชื่อของเราและสมองของเราเนี่ยรับข้อมูลใหม่ๆ โดยการบอกกับเขาว่าทำไมเราถึงคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้ค่ะ ลองเขียนลงมาได้ คุณอาจจะบอกว่าว่าฉันมีความสามารถเหลือล้น เพราะว่าฉันสามารถช่วยคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ได้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวอย่าง โอเคนะคะ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ทำครบในหน้ากระดาษเดียวเลยนะคะ ลองทำดูในวันจันทร์เต็มดวง หรือไม่จำเป็นต้องจันทร์เต็มดวงนะคะ ถ้าหากว่าคุณพลาดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไป คุณไปทำวันอื่นก็ได้ โอเคนะคะ เวิร์กช็อปนี้ไม่จำเป็นต้องทำแค่วันเดียว ทำบ่อยๆ เอาตัวเองไปรู้สึกแบบนั้น key สำคัญเวลาทำเวิร์กช็อปทั้งหมดตรงนี้ค่ะ คุณต้องรู้สึก ข้อที่หนึ่ง คุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี อย่าเขียนอย่างเดียว แต่คุณไม่รู้สึกอะไร คุณต้องรู้สึกจริงๆ ว่าคุณน่ะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี กฎแรงดึงดูด กฎเรื่องพลังงาน เล่นกันที่ความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องของเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคำพูดนั่งสมาธิทุกอย่างเพื่อทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกจริงๆ ไม่ว่าจะทำเวิร์กช็อปไหนๆ มันก็ไม่ได้ผล โอเคนะคะ ขอให้เวิร์กช็อปนี้เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึ่งที่เห็นผล ถ้าใครอยากได้เอกสารชุดนี้นะคะ ไปที่บ้านเขียวได้เลย แล้วก็แจกฟรีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันจันทร์เต็มดวง วันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ